สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงพ่อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงค่ะ เสียงดังแหน่ เพื่อนบ้าน เฮ็ดหยังจักเฮ็ดหยังเฮ็ดอยู่บ่เซาจักเทื่อมาค่ะมื้อนี้มากินไอ้ ไอ้ เนื้อบด เนื้อบดเนาะค่ะเนาะ เนื้อบด ผัดน้ำมันหอย แล้วก็ ไข่ดาวค่ะ หน่วยหนึ่งอย่างบ่อิ่มใส่สองลูกไปเลยค่ะ นะคะเนาะนะคะ เนื้อบดผัดน้ำมันหอย มาค่ะ กินข้าว โอ้ยเนาะ บ่ได้ใส่บักพริกบ่มีบักพริกเอ่อสดก็เลย ใส่พริกป่นแทน อ๋อมี <coughs> เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่า อืม เฮ็ดงานนี่กินไวน์ได้ติว่าซั่น กินได้อยู่ค่ะ กินได้นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เฮ็ดนั่นแบบว่าธุรกิจของเจ้าของเอง มันก็เลยกินได้ <coughs> โอ้ย เว้าผิด แต่ว่าคันไปเป็นลูกจ้างเขาก็กินบ่ได้ค่ะ แต่กินเป็นลูกจ้างเขา กินได้อยู่ยามเราพัก <coughs> โอ้ย จะมาเอาพริก กินได้อยู่ยามเราพักกินข้าว กินได้อยู่แก้วสองแก้ว แต่ว่าบ่แม่นว่ากินถึงเมา แต่ว่า อันนี้ไอ้พี่เมย์กิน กินได้เพราะหยัง เพราะว่ามันพี่เมย์บ่ได้ไปเป็นลูกจ้างไผ พี่เมย์เฮ็ดเป็นธุรกิจของพี่เมย์เองนะ อืม พี่เมย์ก็เลยกินได้ค่ะ อืม เนื้อบดผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ แซ่บ นี่ค่ะ ง่ายๆ กินง่ายๆ อืม แซ่บ เขาหลายเติบแล้วเฮ็ดจั่งซี้ เบิ่งเบิ่งช้อนเขาก่อน โอ๊ยอย่า <laughs> อือหือ แซ่บค่ะ เขาทั้งมาพูดจาน อืม เกลี้ยง <laughs> นี่ข้าวแซ่บ เนี่ยค่ะ เฮ็ดงาน กินข้าวแซ่บ อยู่ดีมีแฮง ก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะเนาะอืม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินข้าวแซ่บ บางคน บางคนบ่สำบาย อั่น อยากกินข้าวก็ยังกินบ่ได้ คือจั่งดาราคนหนึ่งอะเนาะ อืม ชื่อหยังน้อจำชื่อเลาบ่ได้ ดารารุ่นเก่าน่ะค่ะ โอ๊ย ชื่อหยังดอกข้อยจำชื่อเลาบ่ได้ เลาแบบว่าเลาอยากกินแนวกินจั่งซี้แหม เลาก็เลาก็บ่ได้กิน เลากินอาหารทางสายยาง ทางน้ำเกลือไปจั่งซั้นแหม อืม เลาอยากกินข้าวเลาเลาก็บ่ได้กิน แบบว่า ยามเลาอยากจั่งซี้เลาก็ให้หมู่เลาซื้อ คันเลาอยากกินตำบักหุ่งแม่นบ่ อืม เลาก็ให้เลาหมู่เลาหมู่เลาซื้อตำบักหุ่งมาเลาก็มาดม ดมเอา ดมกินจั่งซี้เลาก็เลาก็มีแรงแล้ว กินบ่ได้แต่กินบ่ได้ กินอาหารทางสายยางหรือว่าเข้าน้ำเกลือหรือหยัง หรือหยังก็ว่าแต่ว่าแต่ว่ากินไม่ได้จนฮอดมื้อตาย เลาป่วย เนาะ อืม ดาราชื่อหยังน้อ ยามเลากินก๋วยเตี๋ยว ยามเลาอยากก๋วยเตี๋ยวเขาก็เลาก็ให้เขาซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ เลาก็มาดมกลิ่นเอา ดมกลิ่นเอา อยากกินผัดไทยก็ซื้อมาก็มาดมกลิ่นเอาจั่งซี้ อยากกินนู่นกินนี่ก็มาดมเอาจั่งซี้นะ ดมเอาแต่กินบ่ได้จั่งซี้เลาก็มีแรงแล้ว เห็นบ่ เออ คนเรายามเป็น ยาม อยู่ดีมีแรงก็กินข้าวแซ่บก็กินไปเนาะค่ะเนาะ เออ ยามป่วย ก็บ่ได้กิน อืม ว่ากันเนี่ย โอ้ย มันกรอบๆนี่ล่ะไอ้แม่สิมักกินจั่งซี้ล่ะสิมักกินแบบกรอบๆบ่มักกินแบบว่าสุก แต่ผู้ผู้ปัญญาแล้วสิมักกินสุก อืม ลูกพีชบ่เขาเอิ้น จำชื่อบ่ได้ อืมอิ่ม หาโมงมีงาน โอ้ย แซ่บ กินข้าวแซ่บ <laughs> นอนกินไวน์ค่ะ เนี่ยค่ะ แบบที่บอกไอ้ ผู้ไอ้น้องๆเพิ่นถามมาเนาะว่าพี่แม่ ว่าซั่นไอ้เฮ็ดงานแล้วกินไวน์ได้บ่ว่าซั่นกินได้ค่ะ เพราะเป็นธุรกิจของเจ้าของเป็นงานของเจ้าของเองค่ะก็เลยกินได้แต่คันว่าไปเป็นลูกจ้างเขานี่ เวลาทำงานก็คือสิกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นอกจากว่าเฒ่าแก่หรือเจ้านายสิใจดีสิให้เรากิน หรือว่าเฒ่าแก่กับเจ้านายชนแก้วกับลูกน้องนี่กินได้อยู่ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย อิ่มแล้วค่ะ ไปก่อน ไปนอนเล่นจักหน่อยอีกชั่วโมงหนึ่งก็มีงานเฮ็ดงานค่ะ ไปนอนฟังข่าวแท็กซี่คือเก่าหั่นล่ะ ยังประท้วงอยู่พู้นไปนอนแถวโซนพู้นไปตั้งแคมป์อยู่พู้นเลยบาดนี้ พวกแท็กซี่ เนาะ <laughs> ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ